สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ วันนี้มาอยู่ในเรื่องนะครับลำดับเครือญาตินะครับ ต่อจากเรื่องที่แล้วที่เราเรียนกันก็คือ ครอบครัวของฉันนะครับ ครอบครัวของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ลูกนะครับ เราก็มีลุงป้าน้าอาหรือว่าปู่ย่าตายายด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันว่าลำดับเครือญาติของเรานั้นปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับเข้าจุดประสงค์กันก่อนนะครับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็คือ 1. ระบุสมาชิกของครอบครัว 2. สังเกตลำดับเครือญาติของครอบครัวตัวเอง 3. เห็นความสำคัญของครอบครัวนะครับ ครอบครัวหมายถึงอะไรเอ่ยจำได้กันบ้างไหมเอ่ยที่ครูฟลุคสอนไปนะครับ ครอบครัวหมายถึงอะไร ครอบครัวนั้นนะครับมีความสำคัญกับนักเรียนอย่างไรนะครับ ครอบครัวนั้นมีความสำคัญกับ นักเรียนอย่างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับตัวนักเรียนเองหรือว่ากับตัวครูด้วยนะครับ ครอบครัวนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญที่ช่วยในการให้เราเจริญเติบโตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ดีหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ครอบครัวของเราก็อบรมบ่มนิสัยสั่งสอนเรานะครับทำให้เรานั้นกลายเป็นคนที่ดีนะครับ และเติบโต ในสภาพแวดล้อมที่ดียิ่งขึ้นนะครับครอบครัวนะครับ ครอบครัวนี่คือครอบครัวใหญ่เลยนะครับ มีลูกกันกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5มีเยอะเลยนะครับ ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นคุณตาคุณยายใช่ไหม ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ ในรูปภาพนี้ วันนี้เข้าเรื่องกันเลยนะครับลำดับเครือญาตินะครับ ลำดับเครือญาตินั้นก็คือชื่อหรือตำแหน่งนะครับที่ใช้เรียกนะครับเพื่อบ่งบอกถึงระดับความสัมพันธ์ ของบุคคลในครอบครัว เช่น พ่อกับแม่สัมพันธ์กันยังไง พ่อกับอาสัมพันธ์กันยังไง พ่อกับน้าสัมพันธ์กันยังไงนะครับ ลำดับเครือญาตินะครับ ลำดับเครือญาติเนี่ย พูดก่อน ก็จะมีทางฝั่งพ่อและฝั่งแม่เรา ใช่ไหม ก็ ฝั่งแม่เราเนี่ยนะครับ สังเกตได้ว่าครูจะใช้แทนเป็นสีแดงนะครับ ส่วนฝั่งคุณพ่อนะครับ ครูใช้แทนเป็นสีฟ้านะครับ เอามาที่ฝั่งคุณแม่ก่อน ฝั่งคุณแม่ของเรานะครับลำดับเครือญาติของฝั่งคุณแม่ของเรา คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของแม่เราเนี่ยเขาเรียกว่าคุณตากับคุณยาย คุณตาคุณยายนี้จะเป็นพ่อแม่ของคุณแม่เรา อีกรอบหนึ่งนะครับ คุณตาคุณยายนี้จะเป็นพ่อแม่ของคุณแม่เรานะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าคุณแม่เรานั้น อาจจะมีน้องสาว คุณตาคุณยายเนี่ยคลอดคุณแม่ออกมา คลอดคุณน้าออกมาอย่างนี้ มีลูกสองคนตากับยาย คุณแม่เราอาจจะเป็นคนโตนะครับ หรือว่าเราก็จะมีแม่เราก็จะมีน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ทางฝั่งคุณแม่เนี่ยลำดับเครือญาติทางฝั่งคุณแม่เนี่ยเราจะใช้เรียกนะครับลำดับเครือญาติทางฝั่งคุณแม่ว่าถ้าเป็นน้องสาวของคุณแม่นะ หรือว่าเป็นน้องชายของคุณแม่นะครับ เราจะใช้เรียกคำว่า คุณน้านะครับ คุณน้า ถูกต้องครับ เมื่อแม่พบรักกับพ่อเราก็จะเกิดเป็นเราขึ้นมา เมื่อน้องแม่นะครับ สมมุตินะ เมื่อน้องแม่อาจจะเป็นน้องผู้ชายหรือน้องผู้หญิงพบรักกันก็จะเกิดลูกขึ้นมา ถ้าเป็นน้องของ ลูกของน้องแม่นะครับ ก็จะใช้คำว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่า พี่สาวน้องสาว พี่ชายน้องชาย อันนี้ก็ว่าไปนะครับ แต่ในลำดับเครือญาติเนี่ยเขาจะแทน ลูกของอาเนี่ย เอ้ยลูกของน้าเนี่ย ขอโทษ ลูกของน้าเนี่ยว่าลูกพี่ลูกน้องนะครับ ส่วน ที่ ลูกที่เกิดจากคุณแม่เราเนี่ยก็คือตัวเรานั่นแหละใช่ไหม ก็จะใช้แทนปกติก็คือพี่สาวพี่ชายหรือว่าตัวฉันหรือว่าน้องชายหรือว่าน้องสาวก็ได้นะครับ นี่ก็ฝั่งคุณแม่ไปแล้ว ต่อไปมาดูฝั่งคุณพ่อกันบ้างนะครับ ฝั่งคุณพ่อนะครับ คนที่เป็น พ่อกับแม่ของพ่อเรานะครับ เขาจะเรียกว่าคุณปู่กับคุณย่า คุณปู่กับคุณย่า คนที่เป็นพ่อกับแม่ของคุณพ่อเรานะครับ เขาจะเรียกว่าคุณปู่และคุณย่านั่นเองนะครับ ส่วนคนที่เป็นน้องของพ่อเรานะครับ ในฝั่งญาติของพ่อเราเนี่ย เขาจะเรียกว่าคุณอานะครับ คุณอา ฝั่งคุณแม่เป็นอะไรนะ ถ้าเป็นน้องของแม่ก็คือ คุณ น้านะครับ ฝั่งของแม่นี่ก็จะเป็นคุณน้า ถ้าเป็นฝั่งของคุณพ่อก็จะคือคุณอานั่นเองนะครับ ลูกของอาหรือลูกของน้านะครับ ก็จะใช้คำเหมือนกันก็คือลูกพี่ลูกน้องนะครับ ส่วน ลุงกับป้าล่ะ ลุงกับป้าเราจะใช้แทนอะไรดี ลุงกับป้าไม่ว่าจะเป็นฝั่งของคุณพ่อหรือของคุณแม่นะครับ หรือพี่ชายพี่สาวของคุณพ่อคุณแม่เราเนี่ย ก็ใช้แทนคำว่าลุงกับป้าด้วยกันทั้งคู่นะครับ ไม่ได้แยกออกมาเป็น อา ไม่ได้แยกออกมาเป็นปู่เป็นย่า ไม่ได้แยกออกมาเป็นคุณตาคุณยายหรือคุณน้านะครับ นี่คือตัวอย่างเป็นต้นนะครับ นี่ก็คือฝั่งของคุณแม่นะครับ ที่เป็น พ่อแม่ของคุณตาคุณยายอ้าวไม่ใช่ พ่อแม่ของแม่เรา ก็คือคุณตาคุณยาย ถ้าน้องของแม่เราก็คือคุณน้า ส่วนพ่อแม่ของคุณพ่อก็คือคุณปู่คุณย่า น้องของพ่อเราก็คือคุณอานั่นเองนะครับ หลังจากที่เรารู้จักลำดับเครือญาติกันไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง ของ คุณแม่หรือว่า ทางฝั่งของคุณพ่อนะครับครูมีสถานการณ์ให้เรา สถานการณ์ให้เราสถานการณ์หนึ่งนะครับ ให้เราทำความเข้าใจจากคลิปวิดีโอนี้ดูนะครับ ว่าเราได้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้บ้างนะครับ
นี่เย็นนี้เราอยู่เล่นกับเธอไม่ได้นะ
เออ ทำไมหรอ
ก็เย็นนี้เราต้องไปงานวันเกิดของอากง
ใครคืออากงหรอ
เอ้า เธอไม่มีอากงหรอ
อืมไม่มีนะ เรามีแต่คุณปู่กับคุณย่า
เอ๊ะ แล้วทำไมเราไม่มีคุณปู่กับคุณย่านะ
เราก็สงสัยเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปถามคุณครูกันดีกว่า
ขอพอสไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ เคยได้ยินคำว่าอากงอาม่าไหมเอ่ย อากงอาม่านะครับ อากงอาม่าคืออะไร เคยสงสัยกันบ้างไหม ถ้าไม่คนจีนนะครับ ครูเฉลยไปแล้ว อากงอาม่านะครับ ก็คือ คนไทยนี่แหละที่มีเชื้อสายจีนเนี่ยครับ เขาจะเรียกคุณปู่คุณย่าว่า อากงอาม่า หรือใช้เรียกคุณตาคุณยายว่าอากงอาม่านั่นเองนะครับ ดูซิเขาจะเฉลยกันว่าไง จะเฉลยเหมือนครูไหมเอ่ย ครูหลุดปากไปแล้วนะครับ
เด็กๆหลายคนนะคะก็คงจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าอากงและอาม่าคือใครกัน
อ้าว อากงและอาม่าของนักเรียนมาพอดีเลยค่ะ
อากงอาม่านะ
สวัสดีค่ะอากงและอาม่า
หรืออากงกับอาม่านะครับ
มารับหลานๆครับคุณครู
เด็กๆไปทางกำลังสงสัยไหมคะว่าอากงกับอาม่าคือใคร อากงนะคะก็หมายถึงคุณปู่หรือว่าคุณตา ซึ่งใช้เรียกกันในครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนค่ะ
อ้าวคำว่าอากงนะครับ อากงนี่หมายถึงคุณปู่หรือคุณตา ซึ่งนะ <laughs> ซึ่งใช้เรียกในคนไทยที่มี เชื้อสายจีน อากงอาม่าเนี่ย ก็เรียกคุณปู่คุณตาแหละครับถ้าเป็นคนไทยเราก็ อีโพอีโพอันนี้ก็ภาษาถิ่นเนาะอีโพ อีโพไปใส อันนี้คือภาษาถิ่นนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาภาคกลางหรือภาษาที่เป็นภาษาสุภาพภาษาไทยเลยก็คือคุณปู่คุณตานะครับ แต่ถ้าเป็นคนจีนเขาก็จะเรียกว่าอากงนะครับ นี่คือความหมายของคำว่าอากงนะ อ้าวมันหลุดแป๊บนึงนะ ไหนเอ่ย อากงนะครับ
ซึ่งใช้เรียกกันในครอบครัวที่มีเชื้อสายจีนค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เช่นกันนะคะ อาม่า นั่นก็คือ คุณยายหรือว่าคุณย่า ใช้กันในครอบครัวที่มีเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเช่นกันค่ะ
อาม่านะครับ หรือคุณยายหรือคุณย่าเนี่ย อาม่านะครับหมายถึงคุณยายหรือคุณย่าเนี่ย ซึ่งนะครับใช้เรียกคนไทยที่มีเชื้อสายจีน ถ้าเป็นบ้านเราก็จะบอกว่า อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะครับอีโพไปแล้วใช่ไหมอีโพอีโพอ้าว หมายถึงคุณปู่หรือว่าคุณตานะครับแต่ถ้าเป็นอีเบะ อีเบะอีเบะอีเบะไปไสอีเบะกินข้าวละบออันนี้เป็นภาษาถิ่นเนาะภาษาบ้านครู อีเบะเนี่ยครับหมายถึงว่าคุณยายหรือคุณย่านะครับแต่ถ้าเป็นภาษากลางหรือภาษาที่ใช้สุภาพเลยก็คือ คุณยายกับคุณย่านั่นเองนะครับ คำว่าอาม่านี่ก็เหมือนกัน ใช้เรียกคนไทยที่มีเชื้อสายจีน คนที่มีเชื้อสายจีนนะครับจะเรียกว่าคุณยายกับคุณย่าเนี่ยว่าอากงนะครับเชื้อสายจีนก็จะเป็นไปไงครับ ตาตีนะครับตาตีตีนิดหน่อยนะอาม่าอากงนะครับนี่คือความหมายของ อาม่ากับอากงนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็น อีโพกับอีเบะครูนะครับ <laughs> ก็จะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับอันนี้ก็จะเป็นครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะ นักเรียนคิดว่าทั้งสองครอบครัวนี้มีความแตกต่างกันยังไงเอ่ย อ้าวเรามาดูรูปนะครับด้านซ้ายมือคือครอบครัวที่1นะครับ ด้านขวามือคือครอบครัวที่2นะครับนักเรียนคิดว่ามันแตกต่างกันยังไงเอ่ย จำเรื่องก่อนที่ครูสอนได้ไหมเรื่องครอบครัวของฉันน่ะ ด้านซ้ายมือนะครับที่เราเห็นเนี่ยมันก็คือครอบครัวเดี่ยว ครอบครัวเดี่ยวหมายถึงครอบครัวที่มีครอบครัวที่มีขนาดเล็กนะครับ ประกอบไปด้วยพ่อแม่หรือลูกนะครับ ด้านขวามือก็คือครอบครัวขยายครอบครัวที่อยู่รวมกันเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณอานะครับ ก็จะเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากนะครับ ไหนลองดูกันซิว่าหลังจากที่เราเรียนมาเราจะตอบกิจกรรมครูได้หรือเปล่าเอ่ย กิจกรรมนี้ชื่อว่าจะตอบได้ไหม ตอบได้หรือเปล่านะครับ อ้าวมาที่ข้อ1กันเลย1นะครับ ข้อแรกนะครับ พ่อของพ่อคือใคร มันจะมีฝั่งพ่อกับฝั่งแม่ใช่ไหมที่ครูบอก มันจะมีพ่อแม่ของพ่อแล้วก็พ่อแม่ของแม่นะครับ พ่อของพ่อคือใคร กอไก่ ปู่ ขอไข่ ตา อ้าวนักเรียนคิดว่าเป็นคุณปู่หรือคุณตาครับ เป็นคุณปู่หรือคุณตาเอ่ย คนที่เป็นพ่อของพ่อเรา ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิด อะไรนะ อะไรนะ โอเค ถูกต้องครับ พ่อของพ่อเราก็คือคุณ ปู่นั่นเอง โอเค เก่งมากเลยมาข้อต่อไปครับ ข้อต่อไป ข้อที่2ครับ พี่สาวของแม่คือใคร พี่สาวของแม่คือใคร อ้าว ผู้ปกครองก็ มาช่วยเอากำลังใจมาช่วยทำกิจกรรมร่วมกับเด็กนักเรียนนะครับ กอไก่ คุณลุง ขอไข่คุณป้านะครับ พี่สาวของแม่คือใคร แม่เรามีพี่สาว และพี่สาวของแม่เราจะเป็นใครเอ่ยนักเรียนคิดว่าเป็นใครครับ นักเรียนคิดว่าเป็นใครเอ่ย คุณลุงหรือว่าคุณป้า อ้าวถูกต้องครับ ขอไข่ครับคุณป้านะครับพี่สาวของแม่ก็คือคุณป้านั่นเอง เก่งมากเลย อ้าวนอกจากพี่สาวของแม่เป็นคุณป้าแล้วนะครับพี่สาวของพ่อนั้นเราก็ใช้เรียกว่าคุณป้าเหมือนกัน ส่วนคุณลุงนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นพี่ชายของคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองนะครับเราได้ใช้แทนเรียกว่าคุณรุ่งนะ ปิ้งปองถูกต้องนะครับ ข้อที่3ครับน้องสาวของพ่อคือใคร น้องสาวของพ่อคือใคร จะเป็นกอไก่น้าหรือว่าเป็นขอไข่ อา คุณน้าหรือคุณอาเอ่ยน้องสาวของพ่อ พ่อครูนะครับก็เป็นลูกคนโตนะครับ พ่อครูก็มีน้องเหมือนกัน มีน้องทั้ง3คน จะเป็นน้าหรือเป็นอาเอ่ย เป็นน้าหรือเป็นอาอะไรนะอะไรนะตอบว่า อ้าวถูกต้องครับคือคุณอานั่นเองนะครับน้องสาวของพ่อเราก็คือคุณอานะครับ อ้าวครูก็มีอาตั้ง3คนเลยนะครับน้องของพ่อครู <laughs> ครอบครัวคุณปู่กับคุณย่ามีลูกเยอะเนาะ <laughs> มีลูกตั้ง4คนนะครับแต่พ่อครูก็เป็นลูกคนโตนะครับ เลยมีน้องทั้งหมด3คนเป็นอาหมดเลยอา3คนนะครับน้องสาวของพ่อนะครับใช้เรียกว่าอาส่วนน้านั้น เป็นน้องสาวของใครเอ่ยของคุณแม่นะครับโอเคข้อที่4แม่ของยายคือใคร แม่ของยายคือใคร กอไก่ทวดนะครับขอไข่เทียดนะครับ เราเคยได้ยินไหมเอ่ย บางคนอาจจะเกิดไม่ทันคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับครูก็เกิดไม่ทันนะครับ ครูก็เกิดไม่ทันเหมือนกัน ครูเกิดมาก็จำอะไรไม่ได้นะครับตอนเด็กๆก็จะมี ทวดหรือเทียดนักเรียนคิดว่า เป็นอะไรเอ่ยผู้ปกครองนะครับช่วยลูกช่วยหลานหน่อยนะครับช่วยเด็กหน่อย ช่วยลูกตอบหน่อยครับข้อนี้ตอบว่า ทวดครับข้อนี้แม่ของยายคือทวดนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วครับ ลูกของป้าคือใคร ลูกของป้าคือใครป้านี่คือเป็นพี่สาวใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวของพ่อหรือว่าพี่สาวของแม่เรานะครับลูกของป้าคือใคร กอไก่ ใช่พี่ใช่น้องเราไหมขอไข่หรือใช้แทนเรียกว่าลูกพี่ลูกน้องหรือเปล่า ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย หลังจากที่ฟังครูฟลุคสอนแล้วน่าจะตอบกันได้นะข้อนี้ตอบว่าอะไรครับ ตอบข้อ ขอไข่โอ้เก่งมากเลยโอ้ไหนใครถูกหมดเลยยกมือขึ้นหน่อยยกมือขึ้นหน่อยใครถูกหมดเลย เก่งมากครับ ลูกของป้าก็คือใช้แทนเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับตามลำดับเครือญาติหรือบางคนจะแทนใช้ เรียกว่าพี่หรือว่าเป็นน้องก็ได้ครับได้หมดนะครับ นี่ก็จะเป็นลำดับเครือญาตินะครับลำดับเครือญาติ มีคุณตาคุณยายนี่ก็คือฝั่งพ่อแม่ของคุณแม่เรานะครับคุณตาคุณยายคุณน้านะครับ คุณน้าเนี่ยน่าจะเป็น ถูกแล้วของแม่เรานะครับ เขาบอกว่า ครอบครัวเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ ทำไมถึงบอกว่าเป็นเหมือนต้นไม้ใหญ่ เพราะครอบครัวนั้นมีขนาดใหญ่มากนะครับ ถ้าเรียงลำดับของญาติเอาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะโอ้ยิ่งเอามารวมกันทั้งฝั่งพ่อฝั่งแม่นะครับ ยิ่งเป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากเลยนะครับอ้าว ต้นไม้นะครับ มันมีอะไรนักเรียน มันมีกิ่งใช่ไหมอ้าว ต้นไม้ก็มีกิ่งแตกแยกกิ่งแตกหน่อออกมานะครับคุณตาคุณยายก็แตกหน่อออกมาเป็นคุณแม่เรา คุณปู่คุณย่าก็แตกหน่อออกมาเป็นคุณพ่อเรานะครับ โอ้เยอะแยะเลย เขาได้เปรียบเสมือนว่า ต้นไม้เนี่ยเปรียบเหมือนกับครอบครัวนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่นักเรียนต้องได้ทำนะครับ ใบงานที่ 10 เรื่องลำดับเครือญาตินะครับ ให้นักเรียนวาดภาพหรือนำภาพถ่ายสมาชิกในครอบครัว ลงในแผนผังต้นไม้ แล้วอธิบายถึงความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัวของตนเอง อ้าวนี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาใบงานของเรานะครับ ซึ่ง เราจะได้กันอยู่แล้วแหละ บางคนอาจจะมาเอาใบงานที่โรงเรียนนะครับ ก็จะมีครูประจำชั้นที่เขาปริ้นมาให้เรา หรือบางคน อาจจะไม่ได้เอาใบงาน เราก็ ทำใส่กระดาษหรือว่าก็ปริ้นก็ได้ครับ แต่ครูว่าครูเชื่อเลยว่าครูประจำชั้นจะเอามาให้เราในวันที่เรามารับใบงานของแต่ละห้องเนาะ อ้าวเราเห็นรูปร่างหน้าตากันแล้วนะครับอ้าว เดี๋ยวครูจะพาทำแล้วกัน อ้าวจะมีใบความรู้ที่ 10 ไปให้ด้วยนะครับ เรื่องลำดับเครือญาติลำดับญาติของไทยเนี่ยเชียดเทียดชวดทวด อ้าว เอาแล้วนะ ครูจะไล่จากง่ายๆ ปู่กับย่าเนี่ยเป็น พ่อแม่ของพ่อตากับยายเนี่ยเป็นพ่อแม่ของแม่ใช่ไหม ก่อนที่จะเกิดปู่กับย่าหรือตากับยายเนี่ยก็จะเป็นชวดหรือทวดนะครับพ่อแม่ของปู่ย่าตายายเราเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าทวด บางบ้านนะ บางบ้าน ซึ่งนักเรียนอาจจะทันเคยได้ยินคำว่าทวดไหม ทวด ทวดครูก็ไม่รู้ภาษาถิ่นเรียกว่าอะไรครูก็ไม่ทันเหมือนกันแต่ก็มีนะครับก็จะมี ทวดเนี่ยก็ ถือว่าอายุแกมากเลย อายุเยอะเลยนะครับโอ้อายุยืนมากนะครับถ้าใครอยู่จนถึงคำว่าทวดเลยนะครับ แต่ถ้าใครอยู่จนถึงคำว่าเทียดเนี่ย พ่อแม่ของทวดเนี่ยครับโอ้ยิ่งอายุมากเลยยิ่งนับบุญเยอะครับ คนแก่ยิ่งอายุเยอะ ยิ่งอยู่นานนะครับ ก็จะเกิดเป็นลูกเป็นหลานเป็น โหลนเป็นหรือ อะไรนี่ ลืบเขาไม่ใช้คำว่าโหลนแล้วหรอ ลือลูกของเหลน ครูก็เพิ่งเห็นนะลำดับญาติไทยอันนี้นะครับครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเทียดหรือเชียดอะไรเนี่ยก็หมายถึงอะไรเหมือนกันครูก็เพิ่งรู้เหมือนกับเรานะครับ อ้าวมาดูใบงานกันก่อนดีกว่า เนี่ยเป็นใบงานของเราใช่ไหมดูนะ โดยที่ครูจะยกตัวอย่าง ครอบครัวของครูแล้วกันนะครับง่ายๆนะครับข้างบนสุดครูให้เป็น คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลยแล้วกันนะ เอาง่ายๆเนาะ ให้เรานะครับวาดรูปนะครับวาดรูปใส่หรือว่า ถ้าใครไม่มี รูปถ่ายก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ วาดรูปใส่เอา อันนี้ครูทำแบบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวขอขยายใหญ่นิดนึงนะครับนักเรียนจะได้เห็น อันนี้คือใครเอ่ยปู่ย่าตายายเลยแล้วกันนะครับใช้ รวบไปเลย เป็น ย่า หรือว่าเป็น ตา ยาย เมื่อมีปู่ย่าตายายแล้วครับก็ต้อง มีพ่อมีแม่ของเราใช่ไหมดู อันนี้เป็นครอบครัวของครูนะ อันนี้คือคุณพ่อนะครับ คุณพ่อ คุณพ่อโอ้ตัวหนังสือไม่สวยเท่าไหร่เนาะ ฝั่งขวาก็จะเป็นคุณอะไรครับ แม่นะครับ อ้าวไปแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะนักเรียน ในครอบครัวของครูนะครับครูมีพี่สาวอยู่คนนึงนะครับ ครูมีพี่สาวอยู่คนนึง อ้าวอันนี้ไม่ใช่ ครูให้ วงกลมไปเยอะเลยนะครับ ถ้า มัน เราใส่ครบแล้วเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ พี่ สาวนะครับ และสุดท้ายนะครับ ครูเป็นคนสุดท้องก็คือ ฉันก็ได้ ฉัน ใช้แทนตัวเองว่าฉันก็ได้ อ้าว นี่คือ แผนผังต้นไม้หรือ Family Tree ของครูนะครับ ก็จะมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่พี่สาวแล้วก็ฉันนะครับ ส่วนคุณลุงคุณป้าคุณอาอะไรของเราก็ ครูให้วงกลมไปน้อยนะครับ ถ้าเราเขียนวันนี้เขียนในชั่วโมงคงไม่เสร็จเนาะไม่เป็นไรนะครับ ก็นี่จะเป็นตัวอย่างของใบงานของเรานะครับ หวังว่านะครับนักเรียนคงจะทำกันได้เนาะในใบงานที่ 10 นี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ยังไงก็รบกวนนะครับ ผู้ปกครองนะครับที่ร่วมชมกับนักเรียนนะครับ แนะนำ การทำใบงาน อันนี้อีกแรงหนึ่งเป็นช่วยครูด้วยนะครับ <laughs> สรุปบทเรียนประจำวันนี้ครับ สมาชิกในครอบครัวของเราก็คือกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ ทุกคนมีความสัมพันธ์กันโดยบ่งบอกจากลำดับเครือญาตินะครับ คุณตาคุณยายเนี่ยก็มีความสัมพันธ์โดยเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณแม่เรานะครับ คุณปู่คุณย่าเนี่ยก็มีความสัมพันธ์โดย เป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อเรานะครับ ส่วนคุณน้าเนี่ย จะเป็นน้องของแม่ ส่วนคุณอาเนี่ยก็จะเป็นน้องของพ่อเรา ให้เราเข้าใจกันอย่างนี้เนาะ โอเค จบเรียบร้อยสำหรับเรื่องลำดับเครือญาตินะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราครูก็ขอขอบใจนะครับ ขอบใจนักเรียนทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ผู้ปกครองนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ ในการรับชมในการเรียนทุกครั้งเลยนะครับ ได้ผลตอบรับได้กระแสตอบรับดีทุกครั้งเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกรอบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ วิชาสุขศึกษาและพลศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ เรื่องลำดับเครือญาตินะครับ ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ